ถ้าทุกวันนี้ก็คงถ้าไม่เป็นตลกก็ติดคุกพี่
อุ้ยฮาจริงด้วยครับครู
ฮาไหม
ฮาครับ
ไม่เนี่ยฮากับไหมทุกวันนี้ผมถ้าเกิดผมไม่ได้มาเป็นตลกนะที่ผมมีสองอย่างเลยไม่ตายก็ติดคุก สวัสดีครับผมนายมงคลศาสตร์บุญญพัฒน์ครับหรือว่าน้องนายเดอะคอมเมเดี้ยนเนี่ยนะครับผม
เก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาแบบนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
ผมเจอ มรสุมเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมอะพี่จนเราแก่งขึ้นมาจนเราเปิดตัวเองออกมาได้ว่าเฮ้ยการอยู่กับสังคมการอยู่กับหมู่มวลเนี่ยมันต้องเปิดใจนะเว้ยคุณต้องเป็นคนใจกว้างพอนะครูรักเนี่ยเป็นคนที่เปิดโลกทัศน์ผมและเป็นบุคคลที่ผมจะต่อยเขาด้วยถือลากกระเป๋าจะกลับบ้านผมจะต่อยเขาอะแต่เขาอะกลับไปก่อนแล้วผมก็มานั่งทบทวนชีวิตว่าเพราะความใจร้อนที่ผ่านมาเนี่ยผมจะทำชีวิตผมพังมาหลายเรื่อง มันเป็นช่วงดาวมันอาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆอาจจะไม่มากพี่อาจจะเป็นช่วง 2-3 เดือนเฉียดคุกนี่ไม่รู้กี่รอบผมอะบอกพ่อแก่พ่ออย่าให้โดนนะพ่อพ่อไปก่อนพ่อจริงๆผมติดยามาตั้งแต่ผมอายุช่วง 16-17 นะเริ่มติดแล้วพี่มาเลิกจริงๆช่วง 24 25 กลัวแม่ผูกคอตายถ้ามึงโดนจับเพราะมึงไปเมา กูจะไปประกันแต่ถ้ามึงโดนจับเพราะมึงติดม้าติดยา จำไว้นะกูจะไม่ประกันแล้วมึงออกมาจากคุกมาเผาศพกูได้เลยกูจะผูกคอตายเลิกกลัวแม่ตาย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ต้องบอกงี้ก่อนว่าผมเป็นคนที่อยู่กับโรงโตมากับโรงลิเกแต่เป็นเด็กที่ไม่ชอบเล่นลิเกแต่ไม่ได้เกลียดนะพี่แต่มันไม่ชอบเล่นอ่ะเป็นคณะพ่อเลยครับคณะพ่อก็คือชื่อคณะยอดอร่อยเลยแล้วไปเล่นลิเกหน้าเวทีก็ไม่เคยได้รางวัลด้วยแล้วพี่ชายผมอาจจะบอกเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนหล่อมากนะพี่เขาไม่ได้คนไม่ได้แบบหุ่นสูงอย่างผมด้วยซ้ำคนชอบมันมากถ้าวันไหนพี่ชายผมได้รางวัล500นะวันนั้นผมจะได้ประมาณ200หรือ100ถ้าวันไหนพี่ผมได้ระดับ100เนี่ยผมไม่ต้องฝันเลย ไม่มีได้พี่ไม่มีทาง
อะไรปรบมือให้เราขอให้ถูกหวย
สวัสดีครับ
รางวัลที่หนึ่ง7 งวดเลย
โอ้ย
โห
งวดละใบ
งวดละตัว
เริ่มสนใจความเป็นตลกมากขึ้นเวลาเห็นตลกเล่นทำไมรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเวลามีงานมหาลัยหรือมีงานอะไรเงี้ยผมจะต้องขึ้นไปยืนพูดอยู่คนเดียวแล้วมันก็ขำกันแล้วผมก็ได้ตังค์จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รางวัลแล้วรู้สึกว่าทำไมเรามีความสุขที่เราได้ยินเสียงหัวเราะมันก็จะเล่นไวเลิกไวขับรถออกเลย ไปพระราม 9คาเฟ่ไปนั่งดูตลกผมไปนั่งดูทุกวันอ่ะดูจนรู้จักตลกอ่ะพี่หน่อยเชิญยิ้มเนี่ยจำผมได้นะโรเบิร์ตสายควันนะก็คือนะโรเบิร์ตจนทุกคนถามว่ามึงมานั่งทำอะไรทุกวันวะเนี่ยดูตลกเลยพี่โอ้ยมันก็เล่นมุกเดิมๆพี่แต่ผมขำนะ
คุณพ่อสบายแล้ว
เกิด คุณพ่อสบายแล้วรู้ได้ไงสบายแล้ว
ถ้าลำบากคงกลับมาแล้วล่ะ
ก็คือพี่ เห็ดเผาะก็คือพี่เชอรี่คือคนที่ทำเลียนแบบสาลินีแกมาตั้งทีมตลกใครก็โทรมาผมว่าเฮ้ยพี่ทำทีมตลกเองมาเล่นตลกกับพี่ไหมต้องขอบคุณพี่ตีสลัมบอยก็สอนผมทุกอย่างในระหว่างการพูดมันเป็นมุกไปหมดฝึกอยู่มาประมาณ2 ปีพี่ทีมมันไป มันไปต่อไม่ได้แล้วก็เหมือนทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบลงชิ่งกลับบ้าน มาวันหนึ่งเขาเป็นร่างปู่ฤาษีนารอดก็มีการทักทายกันว่าลูกมึงเนี่ยเป็นพระเอกลิเกไม่ได้นะมันต้องไปเป็นตลกมึงต้องให้มันไปเป็นตัวโจ๊กอยู่ในคณะปู่พูดตัวใจมากเลยคือใจแบบเอ้ยต้องเอานะ ร่างทรงพูดเลยมึงกับกูเดิมพันกันเลย 3-6 เดือนเป็นแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นมึงมาเผาเศียรพ่อแก่นี่ทิ้งได้เลยแต่ถ้าเป็นแล้วดีมึงต้องให้มันเป็นตลอดไปนะรับปากกูได้ไหมพ่อเขาก็เหมือนแบบเอาวัดใจเลยผมจำได้เลยงานแรกผมไปเล่นที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นคือการเป็นโจ๊กลิเกครั้งแรกของผมหลังจากเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา2 ปีแล้ววันนั้นเล่นอะไรคนก็ขำไอ้ขำเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกเลยนะสิ่งที่ผมตกใจที่สุดคือเงินรางวัลแต่วันนั้นคือคดีพลิกผมเดินถือถุงเนี่ยพี่เลาะเลยเลาะคนแล้วคนเยอะมากพี่เดินเลาะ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 นับตังค์ 2,800 เป็นลิเกมา8 ปีกูยังไม่เคยได้รางวัล 2,800 เลยอะเฮ้ยกูไปโจ๊กก็ได้รางวัล 2,800 เลยวะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเดอะคอมเมเดี้ยนนะฮะ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นครูครับ เห็นแต่งตัวอย่างนี้ ไม่ใช่พนักงานจับหมานะฮะ
รายการคอมเมดี้มันขึ้นเลยรับสมัครตลกรุ่นใหม่เก่งเรื่องดนตรีไทยเก่งเรื่องดนตรีสากลร้องเพลงได้เล่นลิเกได้เล่นตลกได้มึงไปสมัครเลยผมจะไปที่กรุงเทพเลยผมจะไปวันสุดท้ายจะประกวดวันสุดท้ายถ้าได้ติดคือเข้าถ้าไม่ได้คือจบกลับไปเล่นลิเกเป็นโจ๊กลิเกเพราะตอนนั้นใจรักโจ๊กลิเกมากกว่าแล้วไม่อยากเป็นคาเฟ่แล้วเรามาวัดวาวันดูแล้วเฮ้ยประกวดเนี่ยก่อนแล้วมันจบก่อน1 อาทิตย์ถ้าผมไม่ได้ผมสอบเข้าตำรวจเลยโทรหาพ่อเลยพรุ่งนี้หาลิเกแทนผมเลยนะมึงไปฟังผลก่อนให้มันรู้ก่อนว่าเข้าแล้วค่อยโทรกลับมาพอวางสายจากพ่อปุ๊บเสียงโทรศัพท์เข้าเป็นเบอร์แปลกผมก็รับ ได้เข้ารอบ อันนี้เป็นช็อตที่ผมจำที่สุดในวันประกวดตลกก็คือวันประกวดที่โรงละครอักษรามันเป็นวันที่พ่อผมยอมรับในการเป็นตลกของผมคือวันนั้นวันที่ประกาศผลว่าผมได้ติดรอบ16 คนผมดีใจมากที่ผมได้เข้าผมน้ำตาไหลแบบคือร้องไห้ดีใจที่ได้เข้าตัดจบถ่ายทอดสดปั๊บพ่อผมวิ่งมาแต่ไกลเลยภาพที่เห็นคือพ่อผมร้องไห้เรารู้เลยว่าเขาจะกอดเราเราก็จะกอดเขาเนี่ยเพราะเราดีใจว่าเราได้เข้าบ้านในคอมเมดี้ข้างหูที่ได้ยินนี่คือพ่อยอมแล้วไปให้สุดนะลูก ผมว่ามันอยู่ที่ใจทุกอย่างพี่บุหรี่เหล้าหรืออะไรเงี้ยอยากกินแต่ไม่กินซะ ก็จบอยากดูดก็ไม่ต้องดูดซะวันที่ผมรู้ตัวแล้วว่าอุ๊ยกูเลิกขาดแล้วนี่หว่าเอาจริงนะพี่ผมว่าคนน่ะทุกคนนะ ถ้ามันทำอะไรแล้วตั้งใจนะพี่ได้หมดพี่มนุษย์ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายใจไม่ใจสถานของไป ไป